สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ตอกย้ำรอยร้าวแฟนบอลนิวคาสเซิลชูป้ายอิซัคไอ้คนทรยศรอยร้าวที่เซนต์เจมส์พาร์คแฟนสาลิกาเดือดนะครับขึ้นป้ายผ้าอาบยาพิษชะอิซัคไอ้คนทรยศสถานการณ์ระหว่างอเล็กซานเดอร์อิซัคกับสโมสรนิวคาสเซิลตึงเครียดถึงขีดสุดนะครับเมื่อแฟนบอลกลุ่มหนึ่งได้นำป้ายแบนเนอร์ไปติดไว้หน้าสนามซ้อมของทีมพร้อมข้อความสุดเจ็บแสบต่อย้ำกระแสข่าวการย้ายทีมที่โหมกระพืออย่างหนักป้ายผ้าขนาดเล็กแต่เต็มไปด้วยความหมายรุนแรงดังกล่าวมีข้อความเขียนว่า อิซัค is a pure slut ซึ่งในวัฒนธรรมฟุตบอลอังกฤษคำว่า rat แปลว่าหนูไม่ได้หมายถึงสัตว์แต่เป็นคำด่าทอที่รุนแรงมีความหมายเทียบเท่ากับไอ้คนทรยศหรือไอ้หนูสกปรกที่พร้อมจะสละเรือเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองการกระทำของแฟนบอลครั้งนี้คือฟางเส้นสุดท้ายที่สะท้อนถึงความไม่พอใจอย่างรุนแรงหลังจากดาวยิงทีมชาติสวีเดนตกเป็นข่าวอย่างหนาหูกับหงส์แดงลิเวอร์พูลและมีท่าทีชัดเจนว่าต้องการย้ายออกจากทีมโดยมีพฤติกรรมต่างๆที่เป็นสัญญาณบ่งชี้ได้แก่ ไม่ร่วมทัวร์ปรีซีซั่นกับทีมอิซัคไม่เดินทางไปร่วมทัวร์เอเชียพร้อมกับเพื่อนร่วมทีมสาริกาดงโดยสโมสรอ้างเหตุผลส่วนตัว ซ้อมเดี่ยวในต่างแดนมีรายงานล่าสุดว่าเขาถูกพบเห็นกำลังซ้อมเรียกความฟิตเพียงลำพังที่ประเทศสเปนยิ่งตอกย้ำว่าอนาคตของเขากับทีมใกล้ที่จะสิ้นสุดลงแล้ว จากป้ายผ้าของแฟนบอลและพฤติกรรมของนักเตะทำให้สถานการณ์นี้ไม่ใช่แค่ข่าวลืออีกต่อไปแต่มันคือรอยร้าวที่แตกหักอย่างชัดเจนระหว่างนักเตะคนสำคัญกับแฟนบอลผู้ภักดีบ่งชี้ว่าการย้ายไปสู่ถิ่นแอนฟิลด์ของอเล็กซานเดอร์อิซัคอาจจะเกิดขึ้นเร็วกว่าที่หลายคนคาดการณ์กันไว้ เดอะค็อปเตรียมกรีดอิซัคหวนซ้อมกับเรียวโซสดัดกูดูชีหงแดงยื่นหนึ่งร้อยสามสิบล้านปอนด์ปิดดีลในทันทีสกายสปอร์ตครับสื่อกีฬาชื่อดังรายงานมาว่าอเล็กซานเดอร์อิซัคกองหน้าของนิวคาสเซิลเดินทางกลับไปซ้อมกับอดีตต้นสังกัดเก่าอย่างเรอัลโซซิดัดที่สเปนภายหลังขอขึ้นบัญชีย้ายทีมและกำลังตกเป็นเป้าหมายของลิเวอร์พูล ก่อนหน้านี้นะครับนิวคาสเซิลอ้างว่าเหตุผลที่อิซัคไม่ได้ไปร่วมทัวร์ปรีซีซั่นที่เอเชียกับทีมนั้นเนื่องจากมีปัญหาบาดเจ็บบริเวณต้นขาแต่ดูเหมือนว่าดาวยิงชาวสวีเดนในวัย ยี่สิบห้า ปีกำลังผลักดันตัวเองอย่างหนักในการย้ายไปยังลิเวอร์พูลให้เร็วที่สุด ขณะเดียวกันผู้จัดการทีมเอ็ดดี้ฮาวพร้อมนักเตะชุดใหญ่ของนิวคาสเซิลอยู่ที่กรุงโซลประเทศเกาหลีใต้เพื่อทำการแข่งขันเกมกระชับมิตรกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ในวันอาทิตย์นี้แต่อิซัคกลับเลือกเดินทางไปยังประเทศสเปนและใช้เวลาฝึกซ้อมกับโค้ชฟิตเนสส่วนตัวในสนามฝึกซ้อมของเรอัลโซซิดัดซึ่งการฝึกซ้อมดังกล่าวมีเป้าหมายเสริมสร้างความแข็งแกร่งด้วยโปรแกรมเฉพาะ คีธดาวนี่ผู้สื่อข่าวสกายสปอร์ตเปิดเผยว่าอิซัคไม่ได้แค่พักผ่อนแต่ยังคงรักษาความฟิตเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับอนาคตซึ่งหากลิเวอร์พูลยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการตามที่นิวคาสเซิลตั้งเอาไว้ทุกอย่างก็จบลงในทันที ดาวนี่กล่าวว่าถ้าลิเวอร์พูลยื่นข้อเสนอก้อนโตมาข้อตกลงนั้นก็เสร็จสิ้นในทันทีเพียงแต่ลิเวอร์พูลจะหาเงินมาจ่ายได้หรือไม่ผมรู้ว่านิวคาสเซิลตั้งราคาไว้ที่หนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์และนั่นคือสิ่งที่พวกเขาต้องการผมคิดว่าสุดท้ายแล้วพวกเขาจะตกลงกันได้ที่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบห้าล้านปอนด์ซึ่งยังคงทำลายสถิติพรีเมียร์ลีกอยู่ดี ปัจจุบันนิวคาสเซิลกำลังพยายามหาตัวแทนอิซักอยู่นะครับแต่ก็ยังเป็นเรื่องที่ยากเนื่องจากเป้าหมายหลักอย่างเบนจามินเชสโกกองหน้าของอาบาเลซิกก็ถูกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไล่ล่าตัวเช่นกันซึ่งตัวนักเตะก็เหมือนจะเอ็นเอียงไปทางปีศาจแดงมากกว่านะฮะ ขออีกนิดกูรูเผยหงแดงเตรียมปิดดีลเกฮีทันทีหากพาเลซยอมลดค่าตัว สามีม็อกเบลนะครับผู้สื่อข่าว บี บี ซี Sport สื่อกีฬาชั้นนำรายงานมาว่าลิเวอร์พูลจะเดินหน้ายื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเพื่อเซ็นสัญญากับมาร์คเกฮีกองหลังกัปตันทีมคริสตัลพาเลซทันทีหากพลพรรคดีอีเกิลลดราคาจากที่ตั้งเอาไว้ นับตั้งแต่ที่ลิเวอร์พูลนะครับมีข่าวว่าแสดงความสนใจในตัวมาร์คเกฮีเมื่อเดือนที่แล้ว ก็มีข่าวลือมากมายเกี่ยวกับอนาคตของดาวเตะในวัย ยี่สิบสี่ ปีโดยสื่อหลายแห่งต่างก็รายงานเป็นเสียงเดียวกันว่าพาเลซพร้อมจะปล่อยตัวเจ้าตัวออกจากทีมหากได้ราคาราว สี่สิบ ล้านปอนด์ อย่างไรก็ตามครับดูเหมือนว่าจะเป็นราคาที่สูงจนเกินไปกับนักเตะที่เหลือสัญญาเพียง สิบสอง เดือนและลิเวอร์พูลก็ไม่ได้ทำการจ่ายเงินจำนวนดังกล่าวโดยหงแดงประเมินค่าตัวของเซ็นเตอร์แบ็กทีมชาติอังกฤษรายนี้เอาไว้ที่ สามสิบ ล้านปอนด์เท่านั้นและจะไม่ยอมให้พาเลซโขกค่าตัวอย่างแน่นอน มองเบลอ้างว่าลิเวอร์พูลนะครับต้องการจ่ายค่าตัวมาร์คเกฮีน้อยกว่า สี่สิบ ล้านปอนด์ซึ่งเป็นจำนวนเงินที่ใกล้เคียงกับที่พวกเขาปล่อยซาเรลคอนซ่ากองหลังดาวรุ่งให้กับเบเลวูเซนไปเมื่อเดือนที่แล้วและการที่ตลาดนักเตะใกล้จะปิดตัวลงก็อาจบีบให้พาเลซปล่อยเกฮีออกจากทีมเพื่อหลีกเลี่ยงการเสียไปแบบฟรีๆในปีหน้า ทางด้านลูอิสติลนะครับเกี่ยวข่าวจากเดเมลอ้างว่าลิเวอร์พูลจะขอต่อรองราคาค่าตัวเกฮีให้ลงมาเหลือ สามสิบ ล้านปอนด์แต่มีแนวโน้มว่าจะปิดดีลได้ที่ สามสิบห้า ล้านปอนด์ได้ในที่สุด สำหรับลิเวอร์พูลนะครับต้องการเซ็นเตอร์แบ็กทีมชุดใหญ่อีกหนึ่งรายหลังจากในช่วงปรีซีซั่นที่เอเชียโจโกเมสต้องถอนตัวเพื่อเข้ารับการรักษาอาการบาดเจ็บเอ็นร้อยหวายซึ่งทำให้เหลือเพียงเวจีฟันไดและอิบราฮิมาโกนาเต้ยืนเป็นตัวหลัก โดยผู้เล่นตัวไหนอื่นๆอย่างกัตตันสมิกัสแอนดี้โรเบอร์สันไรอันกาฟินแบกบาตูเรนโดต้องมาทำหน้าที่แทน อย่างไรก็ตามนะครับนอกเหนือจากเกฮีแล้วกองหลังดาวรุ่งอย่างโจวานนี่เลโอนี่ของปาม่าและคอนสแตนตินอสคูเรียเดคิสของวัวบวกก็เป็นเป้าหมายของลิเวอร์พูลเช่นกันส่วนจอเรลฮาโต้ของอาแจกที่เคยตกเป็นข่าวก่อนหน้านี้ก็กำลังจะย้ายร่วมทีมเชลซีด้วยค่าตัวราว สามสิบห้า ล้านปอนด์ ด่วนเนื้อหอมซื้อเลื่อนปูดยูเว่หวังยืมน้องนุ่นล่าตะข่ายแทนวลาโฮวิช ตุตเตอร์สปอร์ตครับสื่อกีฬาชื่อดังในประเทศอิตาลีรายงานมาว่ายูเวนตุสสโมสรดังศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีกำลังพิจารณาถึงความเป็นไปได้ในการยื่นข้อเสนอขอยืมตัวดาร์วินนูนเยสกองหน้าจอมเฟือดของลิเวอร์พูลไปล่าตะข่ายในช่วงซัมเมอร์นี้ นูนเยสย้ายจากเบนฟิก้ามาร่วมทีมลิเวอร์พูลตั้งแต่ช่วงฤดูร้อนปี สองพันยี่สิบสอง แต่หลังผ่านไป สาม ปีเจ้าตัวยังไม่สามารถทำงานได้น่าประทับใจนักและซีซั่นล่าสุดก็ยิงได้เพียงแค่เจ็ดประตูจนทำให้มีข่าวว่าหงส์แดงเตรียมที่จะขายเขาทิ้งเพื่อเปิดทางให้กองหน้าคนใหม่เข้ามาทดแทน ก่อนหน้านี้นาโปลีนะครับได้แสดงความสนใจในตัวนูนเยสแต่ความสนใจดังกล่าวค่อยๆลดลงไปเนื่องจากพวกเขาไม่พร้อมจ่ายค่าตัวตามที่ลิเวอร์พูลเรียกร้องขณะเดียวกันยังมีข่าวลือเกี่ยวกับการย้ายไปซาอุดิอาระเบียแม้ยังไม่มีความชัดเจนว่านักเตะจะตัดสินใจอย่างไรเกี่ยวกับการย้ายครั้งนี้ ขณะเดียวกันครับยูเวนตุสก็กำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงในแนวรุกโดยดาเมียนโคโมรีผู้อำนวยการทั่วไปที่เคยทำงานกับลิเวอร์พูลเปิดเผยว่าดูซานวลาโฮวิชหัวหอกชาวเซอร์เบียได้รับไฟเขียวให้มองหาสโมสรใหม่ได้ในทันทีเพื่อเปิดทางให้กองหน้าคนใหม่อย่างรอนดาวโคโลโมอานีที่ยืมมาจากปารีสแซงต์แชร์แมง โคโมรีกล่าวว่าวลาโฮวิชสามารถย้ายทีมได้หากได้รับข้อเสนอที่เหมาะสมเราได้พูดคุยกันในสหรัฐอเมริกาแล้วและเราก็เห็นพ้องต้องกันส่วนโคโลโมอานีต้องการกลับมาเล่นให้กับเราและเรากำลังดำเนินการอยู่แต่เราไม่กังวลเรื่องการที่โจนาธานเดวิดและวลาโฮวิชจะลงเล่นด้วยกันแต่เราจะรอดูว่าอะไรจะเกิดขึ้น อย่างไรก็ตามตุ๊ตสปอร์ตอ้างว่ายังไม่ชัดเจนว่าเปแอสเชจะปล่อยโคโลโมนี่ให้กับยูเวนตุสหรือไม่ซึ่งทำให้หมาลายต้องมองหาตัวเลือกสำรองเอาไว้และนูนเยสก็กำลังอยู่ในข่ายที่โคโมรีพิจารณาอย่างจริงจัง สำหรับกรณีของนูนเยสในวัย ยี่สิบห้า ปีนั้นนะครับรายงานระบุว่ายูเวนตุสจะขอยืมตัวพ่วงกับออปชั่นในการซื้อขาดในฤดูกาลต่อไป ตำนานหงส์ทุบโต๊ะสตีฟนิโคลชี้ชัดแนวรับคือจุดตายลิเวอร์พูลทุ่มหนึ่งร้อยยี่สิบล้านปอนด์ซื้ออิซักก็แก้ปัญหาไม่ถูกจุด หงส์แดงกำลังเดินหน้าล่าลายเซ็นอเล็กซานเดอร์อิซักหวังสร้างสถิติโลกใหม่แต่ตำนานสโมสรอย่างสตีฟนิโคลออกโรงเบรกดังเอียดซึ่งเป็นการลงทุนที่แปลกประหลาดและผิดลำดับความสำคัญอย่างสิ้นเชิงในขณะที่รูโวขนาดมหึมาในเกมรับยังไม่ถูกแก้ไข แม้ตลาดการนักเตะจะคึกคักและชื่อของอเล็กซานเดอร์อิซักจะสร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนบอลลิเวอร์พูลทั่วโลกแต่ภาพจากเกมปรีซีซั่นโดยเฉพาะในนัดที่พ่ายต่อเอซีมิลานและเสียไปถึงสามประตูจากเกมสวนกลับเร็วได้ส่งสัญญาณเตือนดังลั่นไปถึงกุนซือคนใหม่อย่างอาร์เนอ สล็อตว่าปัญหาที่แท้จริงอยู่ตรงไหนสตีฟนิโคลนะครับอดีตยอดแข้งแห่งถิ่นแอนฟิลด์ไม่รอช้าออกมาแสดงทัศนะผ่าน อี เอส พี เอ็น Sport เอฟ ซี อย่างตรงไปตรงมาโดยตั้งคำถามถึงการทุ่มเงินมหาศาลเพื่อกองหน้าในเมื่อทีมเพิ่งได้ตัวฮูโกเอเกติเก้มาเสริมทัพแล้ว ผมคงไม่ลุกขึ้นมาเต้นดีใจหรอกนะถ้าพรุ่งนี้ลิเวอร์พูลปิดดีลอิซัคด้วยค่าตัวถึงหนึ่งร้อยยี่สิบล้านปอนด์นิโคกล่าวในเมื่อเรามีเอเกติเก้อยู่ในทีมแล้วการจะทุ่มเงินก้อนโตไปกับสิ่งที่คุณอาจไม่จำเป็นมันเป็นอะไรที่แปลกมากในขณะที่มันชัดเจนว่าเรามีรูโวขนาดใหญ่ที่ต้องอุดในแนวรับ ประเด็นสำคัญจากปากนิโคปัญหาหลักคือเกมรับการเปิดพื้นที่กับคู่แข่งโจมตีได้ง่ายคือจุดอ่อนร้ายแรงที่ต้องแก้ไขโดยด่วนที่สุดการซื้ออิซัคผิดเวลาในเมื่อมีกองหน้าอย่างเอกิติเก้แล้วการทุ่มเงินกว่าร้อยล้านปอนด์เพื่อตำแหน่งเดียวกันถือเป็นการใช้ทรัพยากรที่ไม่สมเหตุสมผลเรียกร้องกองหลังตัวกลางนิโคย้ำว่าสิ่งที่ทีมต้องการมากที่สุดในตอนนี้คือเซ็นเตอร์แบ็กคุณภาพสูงเพื่อมาอุดรอยรั่วอย่างไรก็ตามยังมีความเป็นไปได้ที่ลิเวอร์พูลจะเดินหน้าเสริมทัพควบคู่กันไปโดยมีรายงานมาว่าสโมสรกำลังจับตาสถานการณ์ของมาร์คเกฮีและโจนี่เลโอนี่ของปาม่าอย่างใกล้ชิด แต่คำเตือนของตำนานสโมสรครั้งนี้ถือเป็นเสียงสะท้อนที่อาร์เนอร์สล็อตและทีมบริหารไม่อาจมองข้ามได้แฟนบอลต้องติดตามกันต่อไปว่าหงส์แดงจะเลือกทุ่มเงินก้อนโตเพื่อสร้างความฮือฮาในแนวรุกหรือจะหันกลับมาแก้ปัญหาจุดตายที่ถูกเปิดโปงอย่างชัดเจนในแนวรับก่อนกันแน่ หงส์แดงเปิดเบอร์เสื้อซีซั่นใหม่เวียดรับไม้ต่อตำนานเบอร์เจ็ดเคอร์เกตคว้าเบอร์หก สิ้นสุดการรอคอยนะครับลิเวอร์พูลประกาศหมายเลขเสื้อนักเตะสำหรับฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก อย่างเป็นทางการแล้วสร้างความฮือฮาให้กับเหล่าเดอะค็อปทั่วโลกโดยไฮไลท์สำคัญอยู่ที่การสืบทอดเบอร์เสื้อระดับตำนานของสโมสร ดาวเตะเจ้าของสถิติค่าตัวสโมสรฟลอเรนเวียตกองกลางเชิงรุกคนใหม่ชาวเยอรมันจะก้าวเข้ามาสวมเสื้อหมายเลขเจ็ดอันทรงเกียรติต่อจากลุยดีอาร์ตที่เพิ่งย้ายไปร่วมทีมบาเยิร์นมิวนิกการมอบเสื้อสำคัญนี้เป็นการส่งสัญญาณชัดเจนถึงความคาดหวังที่สโมสรมีต่อเพลย์เมเกอร์รายนี้ว่าจะเข้ามาเป็นหัวใจในเกมรุกคนใหม่แห่งถิ่นแอนฟิลด์ขณะที่บรรดานักเตะใหม่รายอื่นๆก็ได้รับการยืนยันเบอร์เสื้อเช่นกันมิลาเคอร์เกตแบ็กซ้ายดีกรีทีมชาติฮังการีจะสวมเสื้อหมายเลขหกส่วนฮูโกเอเกติเก้ส่วนงานความหวังใหม่ได้รับหมายเลขยี่สิบสองด้านเจมี่ฟิมปงวิงแบ็กความเร็วสูงเลือกใช้หมายเลขสามสิบซึ่งเป็นเบอร์เดิมของเขาสมัยค้าแข่งกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น ส่วนในตำแหน่งผู้รักษาประตูจอร์จี้มามาดดาชิวลี่ในทวารร่างยักษ์จะเข้ามาใช้หมายเลขยี่สิบห้าและเฟดดี้วูดแมนได้รับหมายเลขยี่สิบแปด นอกจากนี้มีการเปลี่ยนแปลงเบอร์เสื้อของดาวรุ่งที่ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมเมื่อฤดูกาลที่แล้วโดยคอนเนอร์บาร์ลีย์แบ็คขวาอนาคตไกลขยับจากเบอร์แปดสิบสี่มาสวมหมายเลขสิบสองและเทรนไนโอนี่กองกลางพรสวรรค์สูงเปลี่ยนจากเบอร์เก้าสิบแปดมาเป็นหมายเลขสี่สิบสองสะท้อนถึงการก้าวขึ้นมาเป็นส่วนหนึ่งของทีมชุดใหญ่เต็มตัว การประกาศหมายเลขเสื้อครั้งนี้ยิ่งโหมกระแสความคาดหวังของแฟนบอลที่มีต่อฤดูกาลใหม่ภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอ สล็อตที่มีการเสริมทัพอย่างน่าตื่นตาตื่นใจในทุกตำแหน่ง สรุปหมายเลขเสื้อใหม่และที่น่าสนใจฤดูกาล สองพันห้าถึงสองพันหก เบอร์ หก มิลานเคอร์เกตเบอร์ เจ็ด ฟอเรนเวียตเบอร์ สิบสอง คอนเนอร์ บาร์ลีย์เบอร์ ยี่สิบสอง ฮูโก เอเกติเกเบอร์ ยี่สิบห้า เจจี้ มามาดาชิลีเบอร์ สามสิบ เจเรมี่ ฟิมปงและเบอร์ สี่สิบสอง เทรนไนโอนี่ ตำนานยังทึ่งเอียนรัตยกซาร่าคือมาตรฐานใหม่ของลิเวอร์พูลเผยความฟิตเหลือเชื่อทัศนคติสุดยอดที่เปลี่ยนเพื่อนร่วมทีม เอียนรัตนะครับตำนานดาวยิงตลอดกาลของลิเวอร์พูลออกโรงกล่าวยกย่องโมเมดซาร่าว่าไม่ใช่แค่ปีก world class แต่คือมาตรฐานใหม่ของความเป็นมืออาชีพที่สร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั้งทีมชี้ชัดว่าความฟิตที่น่าทึ่งและทัศนคติที่ไม่เคยหยุดพัฒนาคือเบื้องหลังสำคัญที่กำลังยกระดับเพื่อนร่วมทีมให้แข็งแกร่งขึ้นราชาแห่งแอนฟิลด์เอียนรัตได้สัมภาษณ์ผ่านบราดเรดพอดแคสต์โดยแสดงความชื่นชมต่อซาร่าอย่างหมดหัวใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังการต่อสัญญาใหม่ ผลงานของเขาเหลือเชื่อมากรัฐกล่าวดูสภาพร่างกายของเขาดูสิ โดยความมุ่งมั่นขนาดนั้นเขาแทบจะไม่มีทางบาดเจ็บเลยสิ่งที่ดีที่สุดคือเขาไม่ได้เก่งแค่คนเดียวแต่ยังคอยช่วยเหลือและสอนนักเตะรุ่นน้องอยู่เสมอ เขาคือต้นแบบที่แท้จริง ไม่ใช่แค่คำชมแต่คือเรื่องจริงในห้องแต่งตัวคำกล่าวของรัฐไม่ใช่แค่คำยกยอปอปั้นแบบลอยๆแต่ได้รับการยืนยันจากเพื่อนร่วมทีมคนปัจจุบันอย่างอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ที่ยอมรับว่าซาร่าได้เข้ามาเปลี่ยนทัศนคติการเป็นนักฟุตบอลอาชีพของเขาไปโดยสิ้นเชิง ยอมรับเลยว่าตั้งแต่ย้ายมาที่นี่ผมเข้ายิมบ่อยกว่าเดิมมากและนั่นก็เพราะเขาซาร่าแม็กอลิสเตอร์เขาจะเดินมาบอกคุณเลยว่านายต้องเป็นมืออาชีพนะนายต้องเข้ายิมและต้องทำแบบนี้มันสุดยอดมากที่ได้ร่วมงานกับคนแบบเขาและเขาช่วยยกระดับผู้เล่นรอบข้างได้จริงๆบทสรุป ดี เอ็น เอ ของผู้ชนะที่ส่งต่อได้นี่คือภาพสะท้อนที่ชัดเจนว่าอิทธิพลของโมเมดซาลาห์ที่มีต่อลิเวอร์พูลนั้นยิ่งใหญ่กว่าจำนวนประตูหรือแอสซิสต์ที่เขาสร้างสรรค์ในสนามแต่คือ ดี เอ็น เอ ของผู้ชนะและจรรยาบรรณในการทำงานระดับสูงสุดที่เขาส่งต่อให้กับเพื่อนร่วมทีมการมีนักเตะที่เป็นแบบอย่างทั้งในและนอกสนามนี้คือทรัพย์สินที่ประเมินค่าไม่ได้และเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ลิเวอร์พูลแข็งแกร่งและพร้อมไล่ล่าความสำเร็จในทุกรายการ สะเทือนพรีเมียร์ลีกหงแดงงัดไม้เด็ดส่งสองแข้งดังล่อสาลิกาดงปล่อยอิซักบิ๊กดีลสถานตลาดนักเตะนะครับอาจอุบัติขึ้นในไม่ช้าหงแดงลิเวอร์พูลเดินเกมเหนือชั้นเต็มยื่นข้อเสนอสุดช็อกที่อาจทำให้พวกเขาได้ตัวอเล็กซานเดอร์อิซักยอดดาวยิงของนิวคาสเซิลมาร่วมทีมในราคาที่ถูกกว่าที่คิดด้วยแผนการแลกเปลี่ยนตัวนักเตะที่สาลิกาดงอาจยากจะปฏิเสธ แม้จะเพิ่งคว้าตัวฮูโกเอเกติเก้มาเสริมคมแต่ดูเหมือนว่าอาร์เนอ สล็อตจะยังคงไม่พอใจ บิ๊กบอสลิเวอร์พูลต้องการสร้างกู้หูเดนาน่ามหาปรายเพื่อเป้าหมายป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกโดยมีชื่อของอิซัคเป็นเป้าหมายสูงสุดแต่กลับต้องเจอกำแพงค่าตัวมหาศาลที่นิวคาสเซิลตั้งเอาไว้สูงถึงหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์อย่างไรก็ตามนะครับสถานการณ์ล่าสุดเข้าทางลิเวอร์พูลแบบเต็มๆเมื่อมีรายงานว่าอิซัคงัดข้อกับสโมสรอย่างชัดเจนด้วยการไม่ร่วมไปทัวร์ปรีซีซั่นและมีข่าวตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับหงส์แดงลิเวอร์พูลเรียบร้อยแล้วด้วย แผนเด็ด win-win ที่ยากจะปฏิเสธเพื่อทำลายกำแพงค่าตัวลิเวอร์พูลเตรียมยื่นข้อเสนอแพ็คคู่ที่น่าสนใจอย่างยิ่ง ดาร์วินนูนเยสสองกองหน้าชาวอุรุกวัยที่กำลังมองหาโอกาสพิสูจน์ตัวเองกับทีมอื่นไปเป็นตัวแต่ตัวแทนของอิซัคทันทีซึ่งการย้ายไปเล่นในถิ่นไทไซด์ที่มีความกดดันน้อยกว่าอาจเป็นเวทีให้นูนเยสกลับมาระเบิดฟอร์มเก่งได้อีกครั้ง ฮาวิเลียดแถมด้วยกองการดาวรุ่งพรสวรรค์สูงที่ต้องการเวลาลงสนามอย่างสม่ำเสมอการันตีอนาคตและมูลค่าขายต่อที่สูงลิ่วซึ่งอาจเป็นขุมทรัพย์ของนิวคาสเซิลในวันข้างหน้า ข้อเสนอที่มากกว่าแค่การแลกตัวและข่าววงในระบุด้วยนะครับว่าลิเวอร์พูลอาจเพิ่มความน่าสนใจด้วยการไม่ใส่เงื่อนไขส่วนแบ่งค่าขายในสัญญาของเอเลียตนั่นทำให้นิวคาสเซิลจะรับเงินเต็มจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หากขายเขาในอนาคตถือว่าเป็นโบนัสทางด้านการเงินก้อนโตที่เย้ายวนใจอย่างมาก แม้จะยังไม่มีการยืนยันว่านิวคาสเซิลจะยอมรับข้อเสนอนี้หรือไม่แต่ก็ถือว่าเป็นการเดินเกมที่ฉลาดและบีบให้สาริกาดงต้องคิดหนักขณะที่เวลาใกล้เปิดฤดูกาลเข้ามาทุกทีบทสรุปมหากาพย์นี้จะจบลงเช่นไรนะครับแฟนบอลต้องติดตามกันอย่างไม่กระพริบตา นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่หนึ่งสิงหาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ